เกษียณทรงคุณค่าน้อมศรัทธาร้อยดวงใจ ด้วยพันธะหน้าที่เกียรติยศ ถึงกำหนดครบวาระอันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณอายุกำหนดไว้ แม้นพ้นไปแต่คงไว้ความผูกพัน
นางเจนจิรา จิตหลัง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าน้ำเค็มใต้ ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ หก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด บิดาชื่อ นายหยันหมาโต๊ะซะ มารดาชื่อ นางเจ๊ดะลำโป สถานภาพสมรส มีบุตรธิดาสามคน ประวัติการศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนบ้านท่าน้ำเค็ม ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าถึงชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด โรงเรียนบ้านท่าแพ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนท่าแพผดุงวิทย์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนสตูลวิทยา ประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง วิทยาลัยครูสงขลา ปริญญาตรี วิทยาลัยครูสงขลา ปริญญาโท มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการทำงาน สอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ครูสอง โรงเรียนบ้านละเวง สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนนิคมพัฒนาภาคใต้สี่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านนาแก้ว หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนาแก้ว สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านสาครเหนือ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปัจจุบัน ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านท่าน้ำเค็มใต้ การยกย่องและเชิดชูเกียรติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า กิจกรรมโครงการประกวดอ่านคล่องเขียนคล่อง รางวัลอันดับที่หนึ่ง สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอศรีสาคร อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสามสิบหก กิจกรรมเล่านิทานคุณธรรม อันดับที่สอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล โครงการส่งเสริมการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตามรอยพระราชดำริ จังหวัดสตูล ระดับดีเยี่ยม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เกียรติบัตรครูดีไม่มีอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลเชิดชูเกียรติ ผู้บริหารดีเด่น เนื่องในวันครูอำเภอท่าแพ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลเสมา สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเพชร โครงการสถานศึกษาขีดสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คติประจำใจ ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้ในทุกๆวัน เพราะการทำให้ดีที่สุดในทุกๆวัน คือการก้าวสู่ความสำเร็จ